พ่อ16ตึกนะคะเคลื่อนไหวค่ะหวั่นลิซ่าโดนแบนในจีนนะคะ ก็จากสถานการณ์หลาย ๆ อย่างค่ะ ที่ทางการจีนตอนนี้นะคะ เข้ามาคุมเข้มค่ะ เรื่องความคลั่งไคล้ศิลปินต่าง ๆ นะคะ ของเหล่าบรรดาแฟนคลับในจีนใช่ไหมที่มีต่อศิลปินนะคะ ที่พวกเขาชื่นชอบค่ะ รวมไปถึงตอนนี้นะคะ รัฐบาลค่ะก็มีการออกกฎนะคะ มาตรการต่าง ๆ ค่ะ ออกมาเยอะแยะมากมายนะคะ ส่งผลให้บ้านเบสนะคะ ของศิลปินหลายคนเนี่ยก็โดนแขวนไปแล้วก็มีนะคะ อาทิเช่นค่ะของวง EXO BTS นะคะ หรือว่าจะเป็นสาวๆ Blackpink ของเรานะคะ อย่างลิซ่าโรเซ่เห็นว่าก็โดนด้วยนะคะ งานนี้ค่ะเล่นเอาแฟนๆ อย่างเรานะคะ ที่อยู่นอกอาณาเขตจีนค่ะ ก็อดอกสั่นขวัญแขวนแทนด้วยไม่ได้นะคะ ก็เลยนะคะอยากจะรู้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยที่จีนเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ account ลิซ่าเนี่ยจะมีปัญหาด้วยไหมนะคะ ยิ่งช่วงนี้ค่ะกำลังจะออกโซโล่อยู่ด้วยใช่ไหมซึ่งพอเข้าไปดูค่ะ ก็ยังคงปกติอยู่นะคะ น้องค่ะเพิ่งจะมาโพสต์โปรโมทนะคะโปสเตอร์ชื่อเพลงไปเมื่อวานนี้เองนะคะ แถมก็มีข่าวค่ะจากพ่อ 16 ตึกนะคะมาเพิ่มเติมด้วยค่ะ ถึงโปรเจกต์นะคะที่มีวางเอาไว้นะคะ เห็นบอกว่าจาก 19 เมืองค่ะ ต้องลดเหลือนะคะเพียงแค่เซี่ยงไฮ้กับกวางโจวเท่านั้นนะคะ โดยจะจัดค่ะ 19 แห่งนะคะตามตารางนี้ค่ะ โปรเจกต์นะคะจะเริ่มในวันที่ 9 กันยายนที่จะถึงนี้เป็นต้นไปนะคะ ตั้งแต่เวลาค่ะทุ่มครึ่งนะคะถึง2ทุ่มครึ่งที่จีนนะคะ ซึ่งภาพที่เห็นล่วงหน้าตอนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงทดลองไฟค่ะ ซึ่งช่วงโปรโมทจริงๆนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อค่ะ เขาจะมีการถ่ายภาพนะคะ แล้วก็เอามาเผยแพร่ให้ดูกันอีกทีค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะก็จะมีค่ะสถานที่ 19 แห่งตามนี้นะคะ ที่คุณพ่อ 16 ตึกค่ะเขาไปดิวมาได้นะคะ เห็นบอกว่าก็ค่อนข้างยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิดค่ะ มันก็จะต้องจำกัดเรื่องสถานที่หรือว่าเวลาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าพอเห็นตารางแบบนี้ค่ะ แค่เห็นแค่นี้นะต้องบอกว่าก็ซึ้งใจมากๆแล้วนะคะ ถึงความทุ่มเทของเขานะคะ เราก็ได้แต่เอาใจช่วยนะคะแอดก็เอานะคะ อัปเดตล่าสุดนะมาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ ที่โดนหนักๆตอนนี้นะคะ จะเป็นพวกบ้านเบสของแฟนคลับมากกว่านะคะ แต่ว่าคุณพ่อ 16 ตึกค่ะ ก็ทำถูกต้องทุกอย่างนะคะ คิดว่าก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า